วิธีหยุดการผัดวันประกันพรุ่ง บางคนมีความฝัน แต่ก็ยังคงใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ เหมือนที่เคย หลายคนรู้ดีว่าตัวเองไม่เคยมีเวลามากพอในแต่ละวัน คุณอาจจะวาดฝันว่าสักวันจะต้องมีเวลาว่าง และทำงานทุกอย่างให้เสร็จหมด รวมทั้งได้ทำความฝันด้วยไบรอันเทซี่กูรูพัฒนาตนเองระดับโลก ได้บอกไว้ว่า วันที่ทำงานทุกอย่างเสร็จหมด มันไม่มีวันมาถึง สิ่งเดียวที่จะช่วยควบคุมชีวิตของตนเองได้ ก็คือการเปลี่ยนวิธีการใช้เวลา เพราะว่าแม้คุณไม่สามารถที่จะทำทุกสิ่งได้ แต่คุณสามารถที่จะเลือกทำบางสิ่งได้ ความฝันมันก็เปรียบเสมือนเชื้อเพลิงในเตาหลอมแห่งความสำเร็จ ยิ่งความฝันของคุณยิ่งใหญ่และชัดเจนมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีแรงผลักดันและความปรารถนามากขึ้นเท่านั้น คิดและเขียนลงบนกระดาษวางแผนแต่ละวันเอาไว้ล่วงหน้า คุณจะทำงานเสร็จได้มากขึ้น โดยใช้เวลาน้อยลง คุณจะรู้สึกว่าตัวเองเก่งกล้าขึ้นกว่าเดิม เมื่อมีงานเยอะๆทั้งงานเล็กและงานใหญ่ ให้จัดการงานจำนวนน้อยๆที่สำคัญก่อนแล้วค่อยไปจัดการงานจำนวนเยอะๆที่ไม่ค่อยสำคัญ เพราะว่างานเล็กๆเหล่านี้มันก็เหมือนกับกระต่ายที่แพร่พันธุ์ออกไปอย่างไม่หยุดหย่อน พูดง่ายๆว่าเราไม่เคยมีเวลาที่จะทำงานทุกสิ่งที่ต้องทำ ดังนั้นอะไรที่สำคัญที่สุดก็ให้ทำสิ่งนั้นก่อน ทำงานให้เสร็จทีละอย่าง อย่าเพิ่งไปสนใจสิ่งที่สำคัญรองลงมา ลงมือกินกบที่ใหญ่ที่สุดก่อน แล้วค่อยกินลูกอ๊อดเหล่านั้น มีการจัดเวลาที่ต้องใช้ในแต่ละวัน ยกตัวอย่างเช่น ดูทีวีเล่นอินเทอร์เน็ตทำงานอดิเรกที่ชอบ คุยโทรศัพท์อยู่กับครอบครัว อ่านหนังสือออกกำลังกาย และโดยเฉพาะสื่อโซเชียลมีเดียมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก แต่มันก็ดูดพลังแห่งความคิดได้เช่นกัน และมันทำให้คุณผัดวันประกันพรุ่งได้ด้วย จงอย่าผูกติดอยู่กับโทรศัพท์มือถือ จงหาเวลากำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งซะ ปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และชาร์จแบตเตอรี่ให้ความคิด พูดง่ายๆว่าคุณต้องควบคุมเทคโนโลยีแล้วหันมาใช้มันให้มันทำงานแทน รักกันเยอะๆนะครับ ผมโค้ชวี เป้าหมายใส่ไอเดีย